พู้นแหล้วหม้องมันแม่น
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ
น่ะ
มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อแดงเนาะครับ เอฟ ซี เป็นโค้งสุดท้ายครับตามต่อผีหัวขาดครับ เอฟ ซี หลังจากไปนั่งเอาเลขมาแล้วกับผีหัวขาดก็ได้สองตัวสามตัวครับมาฝาก เอฟ ซี ประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ มื้อนี้มาตามต่อโค้งสุดท้ายผมยินข่าวว่าผีหัวขาดมาอีกแล้วครับ เอฟ ซี เอาเลขมาให้จ้าๆครับสิเป็นสองตัวหรือสามตัวเนาะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ครับ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ครับอุ้ยหมาหอนตั้งคืนครับ เฮียนแห้ง หมานี่หอนขนหัวลุกเลยครับ เอฟ ซี ไปนั่งเอาเลขไปย่ำตัวเลขครับ เพิ่นไปล็อกกองสลากไว้ให้แล้ว แม่นบ่ครับพ่อแดง
ครับผม
ไปล็อกไว้เลย บ่บ่ไปไสบ่รอดแม่นบ่ครับ
ครับ
อืม เอา ให้พ่อแดงเพิ่นสูบยาก่อน ครับ เอฟ ซี เพิ่นว่าสิเว้าสู่ฟัง สิได้สองตัวหรือสามตัวเนาะ เอามารับชมกันครับ เอฟ ซี ทั้งปีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับพ่อแดง
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ถ้าพ่อแดงจนฝนตกเศร้าเนาะครับ เอฟ ซี ตามโค้งสุดท้าย
สวัสดีค่ะพ่อแดงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพ่อแดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับผม คักๆเลยบ่พ่อแดงงวดนี้
ครับ
ให้จ๊ะๆเลย
ให้เต็ม ๆ เลย
เต็มๆเลยบ่ครับป๊าดโธ่
ครับ บ่ให้พลาดเลย
บ่ให้พลาดเลย
ครับ
เอาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับแนวใดครับ
เอิ้นเพิ่นมาครับ
เอิ้นเพิ่นมาไสครับ
มาเรือนครับ
มาบ้านนี่
ครับ
ป๊าดโธ่เอิ้นเพิ่นมาถามอยู่บ้านเลยบ่ครับ
ครับผม
อ้าวเรียกมาแนวใดเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
อั่น ผมก็เลย อ่า นั่งสมาธิ เอิ้นเพิ่นมา
สวดมนต์คาถาอาคม
ครับ ให้เพิ่นมาหา
เรียกไผมา
ผีหัวขาดครับ
ผีหัวขาดตัวนี้เนาะ
ครับ ครับ
ครับผม
เพิ่นก็เลยว่า
อืม
โอ้ คิดฮอดอยู่แหล้วเพิ่นว่า
ครับผม
ไปแล้วเด้อว่าซั้น ไปกองสลากแล้วเด้อเพิ่นว่า
ไปมาแล้ว
ครับ ไปเหยียบมาไว้อย่างดีเพิ่นว่า
อืม เหยียบไว้เลย
ครับ บ่ให้เลขปลิวเลยว่าซั้น
ครับ บ่ให้ปลิว
ครับ
โอ้ครับๆๆ
เพิ่นเลยว่า โอ้ แฮ่งคิดฮอดอยู่ว่าซั้น
ครับ
บัดนี้เพิ่น ไปซุหน้าผมก็สิได้ซื้อ น้ำหวานไปให้เพิ่นกินแหล้ว
น้ำหวาน
ครับ
น้ำหวานเนาะ
ครับ
ครับผม
เพิ่นเลยว่า โอ้ ถ้าเจ้าบ่มาข้อยก็บ่ได้กินจักเทื่อแหล้วเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นบอกผมนั่นนะ
อืมครับๆ
ไปยามใดผมก็ ไปซื้อไปถวายเพิ่นนะ
ครับ
แบบว่า อั่น คนมาหากันดู๋
อืม
เอิ้นมาก็มา แบบว่าเราไปนั่งนำเพิ่นนั่นปลุกเพิ่นก็ลุก
ครับ
นั่นนะ แต่กี้โอ้ กับผู้ผูกคอตายนั่นบ่ถูกกัน
บ่ซื้อกัน
ครับ
ครับ
ก็เลยว่า เอ้า จั่งใดจั่งว่าบ่ถูกกันว่าซั้น บ่ถูกกันตั่ว ตื่นมาก็ตีกันโลดว่าซั้น
อืม ตื่นมาก็ตีกันโลด
กับเรา ครับ
โอ้
ว่า โอ้ เก่งหลายว่าซั้น ผีผูกคอตาย เก่งหลายว่าซั้น ข้อยสู้เขาบ่ได้ ของข้อยก็ตัวบ่ใหญ่ ตัวส่ำผมนี่ล่ะ
ครับ
ของเพิ่นตัวน้อยกับ
ตัวใหญ่
อ้วนส่ำอาจารย์นี่
ครับ
ผู้ผูกคอตายนั่น
อืม
ครับ
แต่ว่าฮ้วย มันสิสู้คนอ้วนได้บ่ คนเท่ากะปูอยู่ว่าซั้น
ครับ
ครับ
ผมก็เลยว่า เออ เจ้าเอิ้นข้อยมาข้อยสิมาหา
โอ้
บ่ต้องมาหาเขาดอกว่าซั้น
ครับ
มาเพิ่นก็อยากมานำกัน
อืม
มาเพิ่นก็บ่ถูกกันหั้นนี่ จั่งใดว่าซั้น
อืม
โอ้ มาผู้องค์เดียวก็ได้ดอกว่าซั้น อย่ามาหลายคนหลายเถาะว่าซั้น หมาก็เห่าอยู่เบิดคืนบาด หมามาแต่ไสมาเห่าอยู่หั้น
อืม
มาเห่าอยู่ข้างเรือนนี่ล่ะ เห่าอยู่เบิดคืนสอดแจ้ง เอ้า บ่ทันได้เมือบ่ผมก็เลยถามเพิ่น ยังแหล้วว่าซั้น ก็เลยตักน้ำใส่โอให้เพิ่นกิน บ่มีน้ำแดงเดะว่าซั้น ผมก็เลยว่าอยากกินน้ำหวานบ่ ผมก็เลยไปเอาน้ำตาลมาตีใส่น้ำ
ครับ
ผมก็ชิมเบิ่งแล้วมันก็หวานอยู่นั่นล่ะ
ครับผม
ก็เลยเอาให้เพิ่นกิน
ครับ
โอ้ จักจั่งซั้นให้ข้อยมาหาเรื่อยเรื่อยเด้อเพิ่นว่า
อืม
เจ้ายังรู้จักเฮ็ดให้ข้อยกินอยู่ว่าซั้น
ครับ
อั่น จั่งใดก็ข้อยก็สิมาหาเองดอก กดมาหาข้อยโลด จิตเจ้านั่นว่าซั้น
โอ้
ผมก็เลยนั่งสวดมนต์เอิ้นเพิ่นมา
ครับ
เพิ่นก็มาหาอยู่เรือน เอ้าว่าซั้น มาหาแล้วเด้อว่าซั้น ข้อยไปเหยียบมาแต่กองสลาก
ครับ
เหยียบมาคักคักเด้อเพิ่นว่า
อืม
บ่ให้ผิวบ่ให้หยังว่าซั้น
ครับ
ให้จำเอาว่าซั้น อั่น เลขสองตัวนั่นหกสอง เลขสามตัวนั่นเลาให้เจ็ดสามสอง
สองตัวนั่น หกสอง
ครับ
สามตัว เจ็ดสามสอง
ครับผม
ยังอยู่ตัวเก่าอยู่
ครับ
ครับ อืม
ของเพิ่นก็ไปเหยียบมาคักคักนี่ล่ะ
ครับ ๆ
บ่ให้ผิวบ่ให้หยังว่าซั้น
ๆบ่ให้พลิ้วเลย
ครับ
อืม
เลาว่า อู้ มาข้อยสิมาหาเจ้าเองดอกว่าซั้น
ครับ
ข้อยบ่ให้เจ้านั่งสมาถอกสมาธิดอก ข้อยสิค่อยมาหาเองดอก
ครับ
ถ้ามาเห่าแล้วลุกขึ้นหาข้อยโลดเพิ่นว่า
อืม
ลุกขึ้นมาหาก็แม่นอีหลี มาเห็นเพิ่นพอดี
ครับ
บาดนี้ โอ้ อยากกินน้ำหวานเด้ว่าซั้น ผมก็เลยเอาโจกไป อั่น ใส่น้ำตาลมาก็เทน้ำใส่แล้วคนคนบาดนี้ก็ให้เพิ่นกิน
ครับ
เพิ่นกินแล้วเพิ่นว่าจักหน่อยข้อยก็สิเมือเด้อว่าซั้น
อืม
นี่ข้อยไปเหยียบมาจากกองสลากแล้วเด้อเพิ่นว่า
ครับ อัน หกสอง กับ เจ็ดสามสอง เนาะกับเจ็ดสามสอง
ครับ
เนาะครับพ่อแดงเนาะ
ครับผมเพิ่นเหยียบมาเต็มที่แล้วเด้อ
อืม ก็ยังอยู่ตัวเก่าอยู่เพิ่นมาย้ำให้แล้ว
ครับ ครับ เพิ่นมาย้ำให้ อืม ใกล้สิฮอดมื้อสุดท้ายแล้วนี่
ครับ
ครับ
เพิ่นเลยไปเหยียบมาก่อน
เลขเทวดาตัวใดทองมีสามดาว
เทวดาหกสองกับเจ็ดสามสอง
หกสอง กับ เจ็ดสามสอง บ่ครับแม่นบ่พ่อแดง
ค่ะตรงตรงกันค่ะ
แม่นครับ
อืม
เทวดาเพิ่นก็มาให้ หกสอง กับ อั่น เจ็ดสามสอง
โอ้ ครับผม
ตรงกันค่ะ
ตรงกัน เป็นเลขชุดเดียวกันเบิดเลย
ค่ะ ค่ะ
อันผี ผีตายท้องกลมก็แม่นอันเดียวกันอีก
แล้วก็ พี่ตายสองกลมหกสอง
หกสอง ตัวเดียว
ครับ
ค่ะ
โอ
แล้วก็อันนั้นหกแปดเลขของปู่สวงหกแปด
้ หลวงปู่สวง เอามาเขียนเพิ่มเติมให้ เอฟ ซี หน่อยครับ หกแปด
ค่ะ
ย่างไปเลยครับ
เนาะ
ฝันเห็นหลวงปู่สวงเพิ่นมาบอก หกแปด เนาะ
ครับผม
เพราะว่ารวบรวมตัวเลขของพ่อแดงครับ เป็นตัวเลขสามหาง ครับ เดี๋ยวสิจดไว้ให้แคปหน้าจอ กดไลค์กดแชร์ เอาบ่าวแต้มถามมึงครับ สิถามหยัง
หลวงปู่สวงมาบอก
หลวงปู่สวงไปกราบเพิ่น เพิ่นขึ้นเลขให้เห็นแม่น
หกแปดเนาะครับเนาะ โอ้ เพิ่นมาขอบิณฑบาตน่ะเนาะ
ครับ
ๆครับไปกราบลงกราบเพิ่น
เพิ่นมา
ครับ
ใส่บาตรให้เพิ่น
มาขอแต่บิณฑบาต
อันนี้หลวงปู่สวงนี่เพิ่นใส่ชุดขาวเดะ
ครับ
แม่นบ่รึพ่อแดง
ครับ เพิ่นใส่ชุดขาว
โอ้
เพิ่นอยากกินข้าวเพิ่นก็เลยมาบิณฑบาต
ครับ ๆ อืม
ผมก็เลยไปใส่บาตรให้เพิ่น
ครับ
ครับ
ค่ะ
อั่น จั่งใดเพิ่นว่า พ่อออกคือใจดีแท้ เอาข้าวมาถวายว่าซั้น แฮ่งอยากฉันข้าวอยู่ว่าซั้น
ครับ
โอ้ เอาปู่ว่าซั้น ผมเลยว่า บัดนี้ปู่สิเมือเดะว่าซั้น จำไว้ดีดีเด้อ หกแปด
หกแปด
ครับ
ผีตายท้องกลมตัวใดครับ
หกสอง ครับ
ครับ อ้าว ถือ ถือเลย ถือเลย ได้แล้วบาดนี้ เลขของพ่อแดง เป็นเลขสามหางครับ เป็นเลขบ่หลายชุดเลยครับ เอฟ ซี เนาะ ผีหัวขาดก็เห็นตรงกันแล้วกับผีตายโหง อันผีผูกคอตายผีตายท้องกลม
ครับ ครับ
ผีนี่ของพ่อแดง ผีของพ่อใหญ่แดงนี่มีสามชนิด
สามชนิดแหล้ว
สามชนิด <laughs> โอ้ ผีสามชนิดเด้ คือหนึ่งผีหัวขาด
ครับ
บอกเลขแม่นถูกมาแล้ว
ครับ
ครับผม นี่สามตัวก็ถูกมาแล้วผีหัวขาดตัวนี้
ครับ
ไปเหยียบกองสลากมาให้
ครับผม
หก สอง เลขสามตัวเจ็ดสามสอง ผีตายท้องกลม บอกหางเดียว หกสอง ครับ แล้วก็เทวดามาบอกเหาะลงมาจากฟ้า ล็อกกองสลากไว้อีก หกสอง กับเจ็ดสามสอง มาหลวงปู่สวงใส่ชุดขาวมาบอก หกแปด
ครับผม
ครับผม
ค่ะ ตรงกันค่ะขอบคุณค่ะพ่อแดงขอบคุณค่ะ
ตรงกันเป๊ะเลยเนาะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์ครับ เอฟซีกดไลค์กดแชร์
ขอบคุณครับพ่อแดง ขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม
เนาะ จั่งใดอีกครับ ความเคลื่อนไหวมีหยังอีกอยู่บ่
บ่ครับ เบิดน่ะ
มีส่ำนี้
ครับ
อืม มั่นใจบ่ครับพ่อแดงงวดนี่
มั่นใจอยู่ครับ
มั่นใจเลยเนาะเพราะว่าเพิ่นไปเหยียบไว้แล้วเนาะ
ครับ ครับผม
ครับผมเนาะ ครับ เอาก็บ่เป็นหยังครับ เอฟ ซี เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับ ไปรับชมเมืองของดีกันครับ ขอบคุณครับพ่อแดง
ครับผมครับผม
ครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ